ก่อนนอนวันนี้เรามีกิจกรรมหนึ่งกิจกรรม
จาก Motion Mind นะคะ Motion Mind นะคะ ส่งคำถามมาให้เรา
โดยที่เราเองก็ไม่รู้ว่าคำถามนั้นคืออะไร มาในกระดาษแผ่นเล็กๆนี่
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นนะคะว่าคือคำถามมีอะไรบ้าง
ใช่
ก็จะรู้พร้อมทุกคนนี่แหละ
ใช่
โอ้อ่านเธออ่านเลย
คิดว่า โหลายมือ
ตัว ตัวเล็กมากมองไม่เห็นเธออ่านเลย
คิดว่าอีกคนเปลี่ยนไปยังไงบ้างจากวันแรกที่เจอจนถึงตอนนี้
อีกคนเปลี่ยนไปยังไงบ้างรู้สึกว่าในช่วงแรกๆอ่ะมันเป็นปกติที่คนที่เพิ่งรู้จักกันอ่ะมันจะมีกำแพงของตัวเองอยู่เสมออะไรเงี้ยแล้วเราใช้เวลารู้จักกันค่อนข้างรวดเร็วคือเราต้องสนิทกันให้ได้เพราะเราต้องทำงานด้วยกันถูกปะ
เปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
ไม่ก็อธิบายอยู่ไงเกริ่นไงรู้จักคำนำสารบัญอะไรพวกนี้ปะเปลี่ยนแปลงมาถึงวันนี้ก็คือหนึ่งคือกำแพงนั้นอะมันไม่มีแล้วมันแบบมันกลายเป็นว่าเธอโชว์มุมที่แบบเป็นมุมของตัวเองเป็นมุมที่รู้สึกปลอดภัยอะกับหนูทั้งๆที่แบบตอนแรกๆอะอาจจะไม่ได้เห็นแบบมุมนั้นของเธอใน
คือ
มุมตลกมุมแบบโกโก้อะแล้วก็แบบคำพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบเขาเรียกว่ารีแลกซ์มากขึ้นจากช่วงแรกๆที่เรารู้จักกันน่ารักมากขึ้นทั้งหมดนี้มันก็อยู่ที่มันก็คือ based on จากระยะเวลาที่เราใช้เวลาด้วยกันด้วยนะหมายถึงว่าเราใช้เวลาอยู่ด้วยกันแบบค่อนข้างเยอะจนถึงขั้นที่แบบสนิทแล้วกำแพงมันค่อยๆลดลงทั้งสองฝ่ายรู้สึกว่าถ้ามันลดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะมันจะไม่ได้ขนาดเนี้ยคือโดยรวมเหมือนเดิมแค่มีมุมที่แบบเป็นมุมมุมรั่วๆมนุษย์ทุกคนมันจะมีมุมรั่วๆของตัวเองอ่ะเป็นมุมที่แบบได้เห็นเพิ่มเติมจากที่เห็นวันแรกแล้วกันส่วนใหญ่ก็จะเหมือนวันแรกที่เห็นเลยไม่ได้เปลี่ยนนะไม่ได้เปลี่ยนเป็นมุมน่ารักที่เราเห็นเพิ่มขึ้นมากกว่า
อืม ของพันดาวก็จะรู้สึกว่าเชลลี่เปลี่ยนไปในด้านที่มีความ soft ขึ้น เพราะว่าตอนแรกที่รู้จักก็จะเป็นที่มีกำแพงแข็งๆเป็นคนแบบว่าไม่พูดหวานๆ
อืม
แล้วก็แบบจะมีมุมนิ่งกับพันดาวเยอะ
อืม
พอรู้จักกันมาความเปลี่ยนแปลงก็คือรู้สึกว่าเธอ soft หวานขึ้น
อือหือ
ด้วยอะไรหลายอย่างก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าช่วงหลังๆที่อยู่ด้วยกันมาก็คือมีความ
อืม
soft เธอเป็นคนร่าเริงใช่ปะเวลาคนทำงานด้วยก็จะรู้ว่าเธอร่าเริง แต่เธอจะมีมุมที่ที่แกล้งและเล่นร่วมมากๆกับแค่บางคนเท่านั้น
ใช่อันนี้ถูกต้อง
อืม ซึ่ง สองสาม เดือนหลังมาเนี้ยเชลลี่เป็นอย่างนั้นกับพันดาว ซึ่งพันดาวรู้ว่าโอเคเชลลี่อะเวลาไปทำงานที่กองอะร่าเริงแต่มันคือเลเวลสองเพราะเรารู้ว่าเขาได้มากกว่านั้น ซึ่งเขาอะอยู่กับเราก็เหมือนกันแหละที่เรามีมุมโก๊ะมุมรั่วใช่ไหม
ใช่ ใช่
ก็คือ สองสาม เดือนมาเนี้ยเราเป็นอย่างเงี้ยเหมือนกัน อยากทำอะไรก็ทำ <laughs> อยากพูดอะไรก็พูด
อยากพูดอะไรก็พูด
แต่เฉพาะตอนอยู่ด้วยกันสองคน
หนูรู้สึกว่าเราเพิ่งคุยกันไปเองว่าแบบความสบายใจของกันและกันของเรานะตอนเนี้ยคือเราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะเขา accept และเขาก็เหมือนแบบร่วมด้วยกับเราอ่ะทำให้เรารู้สึกว่าเราเซลฟ์มากขึ้นในการเป็นตัวของตัวเอง
อืม ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้แปลกคนเดียว
เราไม่ได้แปลกอยู่คนเดียวจริงมีคนแปลกเป็นเพื่อนน่ะมุมหนูมีมุมร่าเริงแต่ว่าหนูจะสามารถแบบรั่วแบบขั้นสุดแค่กับบางคนเท่านั้นไม่ได้เห็นทุกคนอะไรเงี้ย
อืม ใช่จริงๆใน vlog เนี้ยก็ไม่ได้เห็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราอยู่ด้วยกันเนาะ
ไม่ได้เห็นไม่เห็นยังมือใหม่หัด vlog เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเรายัง
ใช่
vlog ไม่เก่ง
เราเรายังร้องไม่เก่งเท่าไหร่แต่ว่าทุกคนยังไม่ได้เห็นมุมทั้งหมดอย่างนั้นของเราอะ
ใช่ ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าเราไม่เป็นตัวเองนะเราเป็นตัวเองแต่ว่า เราแค่จะโชว์อย่างนั้นใน private มากๆ
private มากจริง แล้วบางอย่างก็อาจจะแบบว่ารั่วเกิน รั่วเกินไป
<chuckles>
เกินกว่าที่ทุกคนอาจจะรับได้ กับอีกอย่างคือยังบล็อกไม่เก่ง
เอ้ยเราอาจจะยังพูดน้อยใน vlog นี้แต่ว่าจริงๆแล้ว
ใช่ โอ้โห พูด
พอพอคัดปุ๊บอะเราพูดกันเยอะมาก
ไฟแลบ พูดไฟแลบมาก พูดตลอดทาง
แล้วมันไม่มันไม่ได้ถ่ายเนาะมันไม่ได้ถ่ายไว้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือเราเหมือนเพื่อนที่แบบโคตรสนิทกันอะ คือมันคุยกันแบบขั้นนั้นเลยอะ เลเวลนั้นเลยจริงๆ ที่แบบเออสบายใจที่แบบจะคุยกับคนคนนี้ หรือเจออะไรมาปุ๊บต้องเอามาบอกคนนี้เป็นคนแรกแล้วเขาจะ
อืม อืม
get ความคิดเรา
อืม
get ในสิ่งที่เราต้องการสื่อสาร แล้วเขาก็จะโยนกลับมาในมุมที่คนที่มาเล่าอะรู้สึกดีอะ
อืม
รู้สึกว่าเนี่ยคือ safe zone ของฉันที่ฉันอยากจะวิ่งมาบอก
ตัวฉันเองนะความเปลี่ยนไปของตัวฉันเองด้วยฉันรู้สึกว่าฉันกล้าที่จะพูดอะไรตรงๆกับเธอมากขึ้นเยอะเอ้ยไม่ไม่พอใจก็พูดพูดหมายถึงว่าพูดแค่พูดแบบพูดแบบไม่ได้ทะเลาะกันอะ
อืม อืม อืม
พูดไม่พอใจอันนี้หรือว่าแบบอยากจะเข้าไปอ้อนก็กล้าหรือว่าอยากจะบอกรัก
อืม อืม
ก็กล้าไม่มีกำแพง
อืม
ข้อแรกตอบยาวมาก
ยาวมาก
มาไปข้อที่สอง
มีเวลาฟังสักสามวันไหมคะ
เขามีห้าข้อนะอ่ะคุณอ่านข้อสอง
โอเค ผมขออนุญาตใส่แว่นก่อนนะคะ ตั้งแต่รู้จักกันมาชอบโมเมนต์ไหนที่สุดตัวอย่างหนึ่งเหตุการณ์ โห จริงๆมันเยอะมากเลยอะ
ถ้าต้องเลือกอันหนึ่งเอาที่ pop up มาแรกกัน
อ่ะฮะ
ขอดูก่อน
อ้าว นึกว่านึกออกแล้ว
เออ ฉันรู้สึกว่านี่แหละเธอรู้ใจฉันมากก็คือเมื่อคืน <laughs> ไม่ใช่หมายถึง
<laughs> เอ้า อะไร ผมยังไม่ได้แล้วนี่ผิดอะไรเหรอคะเนี่ย
ก็คือเมื่อคืน ไอ้ก็คือเมื่อคืนก็คือเราคุยกันว่าเธอถามว่าฉันเจ้าชู้ไหมแล้วฉันฉันก็ฉันก็ให้เธอคิดว่าคิดว่าฉันเจ้าชู้ไหม
อ๋อ อืม
แล้วเธอก็บอกว่าพันดาวอ่ะจะไม่เจ้าชู้เป็นคนไม่เจ้าชู้แต่ว่ามันจะเริ่มรู้สึกว่าแบบอยากไปหาคนอื่นตอนที่คนปัจจุบันอะไรนะความสัมพันธ์ปัจจุบันไม่ดีใช่ปะ
บอกว่าเออ ถ้าสมมติว่าเธอมีแฟนอยู่
อืม
แล้วมันมีคนคนหนึ่งเข้ามา treat เธอ หรือทำในสิ่งที่คนที่เธอคบอยู่อ่ะ ขาดหาย หรือมาเติมช่องว่างบางอย่างที่เธอรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่แบบ fulfill เธออ่ะเธอจะรู้สึกแบบ
อืม หวั่นไหว
หวั่นไหว หรือว่าแบบ
อืม
เออ มีแบบการเปรียบเทียบเกิดขึ้น
เออฉันก็รู้สึกว่าเธอ ก็ดูรู้จักฉันดีนะ
อ๋อ แน่นอนครับ
เอ้ยประทับใจนะหมายถึงว่าเราเราไม่ใช่เราไม่ใช่คนเจ้าชู้ไงแต่ว่าเธอรู้ว่าจริงๆแล้วเหมือนกับว่าว่าจิตใจลึกๆเราประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ฉันก็รู้สึกว่าเออเธออยู่กับฉันจนเธอจริงๆแล้วเธอเหมือนจะไม่รู้อะไร
อืม
แต่ว่าเธอก็ดูรู้อะไรหมายถึงว่าประทับใจที่ว่าเธอดูรู้ใจฉันไงอ
คือหนูเป็นคนแบบดูเหมือนสมองไม่มีอะไรอะ
ืม <chuckles>
ดูเหมือนสมองโล่งๆตลอดเวลา แต่ว่าเป็นคน detail นะ แต่ว่าก็จะนั่งสังเกตเงียบๆ
อืม
อ่านเงียบๆ
อืม
ดูเงียบๆ จะรู้อีกทีก็คือตอนมานั่งถามกันแล้วมานั่งบอก
อืม อ่าเธอล่ะ
โห จริงๆจริงๆเยอะ
แต่จริงๆจริงๆประทับใจเยอะนะแต่ว่าเราแค่เลือกมาอันที่มันแบบ pop up ขึ้นมานี่มันคือเมื่อคืนไงก็เลย
ต้องเลือกมาใช่ปะ
pop up มาเร็ว
เอาจริงว่าพอเธอพูดเรื่องเมื่อคืนน่ะ หนูก็ประทับใจเมื่อคืนนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
คือหนูรู้สึกว่าแบบตั้งแต่เราไปเที่ยวกันมาเราเราก็แบบสุดทุกทางอะ
อืม
สุดทุกครั้ง หลายๆครั้งมากๆ แบบเมื่อคืนน่ะมันเป็นครั้งที่แบบ หนูรู้สึกว่าหนูนั่งหัวเราะกับเธออะโคตรเยอะ เออ แบบเยอะมาก
ทุกคนไม่ได้ดูหรอกเพราะว่านั้นเป็นตอนที่เราปิดกล้องไปแล้ว
ๆเออใช่
เรานั่งคุยกัน
นั่งหัวเราะนั่งคุยกันแบบเยอะมากๆ นั่งแบบ เออ รู้สึกว่ามันเป็นการ spend time ที่แบบมีแต่ความสุขในทุกทุกวินาทีที่เราอยู่ด้วยกัน คือหนูนั่งยิ้ม เธอก็หัวเราะ เธอก็ยิ้ม แล้วมันแบบ มันมีแต่ความสุขอะเมื่อคืน
คือประทับใจประทับใจที่ฉันหัวเราะเยอะ
ปะโอ้หลายอย่างเลย
ไม่ประทับใจอะไรประทับใจอะไรเรื่องมาหนึ่งอย่างเอาดี
<laughs> คือประทับใจที่เอางี้ก่อนจากวันแรกอะที่รู้จักเธอ ไม่คิดว่าเธอจะเป็นเวอร์ชันเนี้ยกับหนูในวันนี้ เวอร์ชันที่แบบพันดาวแบบเป็นพันดาวที่แบบโคตร my imagination อะอยากแบบอยากมีแฟนแบบเนี้ย
ๆเหรอ
<laughs> เข้าใจปะที่แบบว่าเราเป็นคนชอบพูดชอบคุยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเรารู้สึกว่าเออถ้าเรามีคนคนนึงอยู่ข้างๆที่แบบอยู่ด้วยแทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงในเดือนนึงอยู่ด้วยมากกว่าแบบครึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าอยากอยู่กับคนที่สบายใจมากๆอยากอยู่กับคนที่เป็นได้ทุกอย่าง
อืม อืม อืม
ให้เราแล้วแบบเออเธอแบบเธอโชว์ด้านนั้นให้หนูรู้สึกว่าเออนี่แหละเจอตัวแม่ละไปไหนไม่รอดแล้ว คือพอแล้ว
ถ้าให้เลือกตอบแทนความสัมพันธ์ของเราจะเลือกคำว่าคำว่าอะไรก็คือคำนิยามความสัมพันธ์อะ
Infinity
หึ
Infinity
ทำไมอะ
รู้สึกว่ามันมันไม่มีที่สิ้นสุดในในในทุกอย่างในความสัมพันธ์เราอะรู้สึกว่าอยู่กับเธอแล้วมันมันเหมือนลืมทุกอย่างอะมันรู้สึกว่าเป็นโลกที่มีแต่เราสองคนจริงๆเวลาเราอยู่กันสองคนอะเราแบบโฟกัสเขาคนเดียวแล้วมันแบบพอแล้วอะไม่ได้อยากโฟกัสแบบอย่างอื่นหรืออะไรเงี้ยรู้สึกว่าคำว่า infinity ก็คือความสัมพันธ์หรือทุกอย่างการมีการมีกันและกันตรงเนี้ยมันคือไม่มีที่สิ้นสุดอะมีความสุขก็วนกลับมามีความสุขใหม่มีกันและกันไปเรื่อยๆแบบเนี้ย
อืม อืม เธอตอบล้ำฉัน <chuckles> ฉันรู้สึกว่าฉันธรรมดาไปเลยอะ
ไม่เป็นไรเอาที่นึกได
ไม่ถ้าแบบห้มายถึงว่าให้นิยามให้ได้นิยามคำแทนความสัมพันธ์น่ะฉันรู้สึกว่าตอนนี้เราเป็น partner
อือฮึ
หมายถึงว่าคือจริงๆที่ที่เมลเบิร์นน่ะเขาจะเรียกทั้งแฟนตัวเองด้วยว่า partner
partner
หรือว่าแบบคนรักว่าว่า partner
ทุกอย่างเรียกว่า partner ถูกต้อง
อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเธอเป็นทั้งเพื่อน
อือฮึ
ทั้งแบบคนรู้ใจคือแบบสมมติอะถ้าให้นิยามความหมายของความสัมพันธ์อะ
อืม
ก็รู้สึกว่าเป็นคำว่าแบบ partner คือมันแบบเป็น partner ทุกอย่างเลยอะ
อือฮึ
ทั้งแบบตอนเวลาเจอปัญหาที่ไม่ดีเราก็จะชอบพูดว่าเราลงเรือลำเดียวกันแล้วเนาะ
กันแล้วอืมช่วยกัน
<chuckles> หรือว่าแบบตอนที่เรามีความสุขอะเราก็มีความสุขไปด้วยกัน
อืม
มันเลยเป็น partner ทั้งการทำงานการใช้ชีวิตหรือว่าแบบทุกๆอย่างอะ
สิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าคนนี้คือ
partner
partner ที่ใช่จริงๆคืออะไร
โอ๊ยไม่ไม่เห็นคำถามนี้มาก่อนนะเนี่ยเราเลยตอบเขาว่า partner ไปอะ
มันน่าจะเป็นจุดที่เราทั้งสองคนปรับเข้าหากันจากแบบการคุยกันรอบล่าสุดซึ่งมันหลายเดือนมาแล้วน่าจะสองสองเดือนได้แล้วอะอืมสองสามเดือนแล้วอะมันคือที่เรารู้สึกว่าเออเราเราปรับใช่ปะแล้วเขาก็ปรับจริงๆแล้วหลังจากวันนั้นมาเราก็รู้สึกว่าเออนี่แหละคือ
สองสามเดือนแล้ว
partner ที่แบบ perfect อะ
ถ้าอยากมีแฟนก็อยากมีแบบนี้เหรอ
<laughs> อันนี้ไม่ต้องตัดนะคะ อันนี้ on air ตัดออกอากาศ ใช่ ก็รู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นด้านการทำงานการใช้ชีวิตร่วมกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
รู้สึกว่ามันต้องคุยกันได้อะ อืมทั้งสองฝ่ายคือรับฟังกันและกันปรับมาเจอทุกครั้งเลยอะ
อืม
หนูจะพิมพ์บอกเขาตลอดเลย เรามาเจอกันตรงกลาง แล้วมันต้องทำจากทั้ง ทั้งสองฝ่ายนะ แล้วมันจะเป็นอะไรที่ลงตัวแบบมากๆจริงๆ
อืม อืม
อันนี้ confirm
เอาจริงๆคล้ายๆเธอแต่ว่าจะหยิบเหตุการณ์ขึ้นมาให้คนเห็นชัดๆก็คือ
อืม
มีตอนนึงที่แบบ <laughs> เชลลี่ชมขึ้นมาอย่างงี้แล้วพันดาวก็ทำอย่างงี้กับโดยตรงอ่ะแต่เธอทำให้เขาดูดิ
อ๋อ เออ ทำใส่กันแบบนี้
คือเรามองหน้ากันแล้วเราทำใส่กันโดยที่เราไม่ได้พูดอะไรอ่ะ
ซิงซิงซิงกัน
มัน sync เออเป็นคู่ที่ sync กันมาก
ใช่ใช่
คือถึงแม้ว่าเราพูดกันมาตลอดว่าตอนแรกเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ตรงข้ามกัน
อืม
แต่พออยู่ไปเรื่อยๆอ่ะมันเริ่มทุกอย่างเหมือนกัน
เหมือนเริ่มเหมือนกัน
sync กันง่ายมากแล้วก็พูดภาษาเดียวกัน
ได้รับอิทธิพล ได้รับอิทธิพลเด็กช่างไปเยอะ
เออ ต่าง ต่างคนต่างคนต่างเขาเรียกว่าอะไรรับในส่วนของกันและกันเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเอออีนี่ใช่ละ
อืม ใช่ หามานานกูเจอละ
เออ <laughs> ก็เลยแบบอาจจะเป็นจุดนี้ด้วยที่แบบรู้สึกว่าเราเนี่ยเราทำทำตัวแบบชุบชุบชุบบ้าบ้าบอๆอย่างเงี้ยแล้วเขาบ้าบ้าบอๆกับเราด้วย
อืม เขาไม่ได้มานั่งมองว่าเราแบบแปลกหรือไร้สาระหรือแบบทำนิ่งๆหรือไม่พอใจใส่เราอะไรเงี้ย
อืมเป็นอะไรวะ เออมันคือคนที่มีพฤติกรรมคล้ายๆกันแล้วกันอืมก็เลยรู้สึกว่า
คล้ายๆกันอืมรับกันและกันได้
เออคนนี้น่าเป็น partner ที่แบบ
ใช่จริงๆนะ
ดี คือเราไม่ได้แบบอยู่เพื่อการทำงานอะ
อืมอืม
เออเราอยู่เพื่อแบบเราอยู่เพื่อ <laughs> เออนั่นแหละมันไม่ได้อยู่หมายถึงว่าเราไม่ได้อยู่เพื่อแค่แบบเอ้ยเราทำงานเราเราทำงานด้วยกันนะเราต้องแบบเป็นคู่กันนะ
อะ อืม
เราต้องแบบเอ้ยวันนี้เราไปออกงานเราต้องแบบทำตัวน่ารักน่ารักใส่กันนะมันไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ
อืม อืม
คือเราน่ารักกันน่ะมันคือน่ารักทั้งแบบนอกจอแล้วก็หลังจอ
อืม อืม
แบบเราเล่นเพี้ยนๆกันอย่างเงี้ย
อืม
ในในจอเห็นเพี้ยนๆขนาดเนี้ยนอกจอคือแบบเพี้ยนกว่านี้อีกเยอะ
จริงเพี้ยนกว่านี้อีก เพี้ยนหนักมาก
แต่เราแค่แบบเราแค่อาจจะแบบไม่ยังไม่ยังไม่ได้ให้คนอื่นเห็นอะไรอย่างเงี้ยในในบางมุมของเราจีบอีกคนในสิบวินาทีจะพูดยังไงคะจีบแบบจีบของเธอเป็นไงอ่ะเดี๋ยวฉันจะนับ
อืม ไป ทำไมต้องเริ่มก่อน
เธอต้องเริ่มก่อน
ปล่อยยิงฉุบ
ไม่เอา
ปล่อยยิงฉุบ <laughs> มาปล่อยยิงฉุบ
คนชนะได้เลือก
คนชนะได้เลือกใช่ไหม
อืมยิงฉุบว้าเธอเริ่มก่อนจีบอีกคนในสิบวินาที
ยิงฉุบ โห เดี๋ยวนะ ขอ ขอคิดก่อนว่าจะมาไม้ไหน คือเอางี้นะ character เราพูดอะไรไปก็ดูเบียว เขาก็จะบอกว่าเบียวอ่ะเธอ
อ่ะพูดเร็วๆเราไม่จัดไงสิบวินาทีเร็ว
ร้องเพลงแทนได้ไหม
ไม่เอาเจพูดให้พูด
อืม
อ่ะร้องเพลงก็ได้อ่ะอ่ะเราเราขอเปลี่ยนนิดนึงนะคะเราขอเป็น
ไม่ก็จะพูดจะพูดแต่ขอมองหน้าก่อน
เรา โอเค
เขินอ่ะ สวัสดีครับ
คำอะไรอ่ะไม่เอาเติม
ก็อยู่กับเธอมา หลายเดือนแล้วเนาะ
อือฮึ
อืม แล้วก็ ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ ก็จะบอกว่า ชอบเธอขึ้นทุกวัน อืม รักขึ้นทุกวัน เป็นแฟนกันนะ
ไอ้เขาจีบ
อันนี้จีบหรือขอเป็นแฟนอะ
เออนี่มันคือขอเป็นแฟนนะเนี่ย
โอ้ยหนูอ่านโจทย์ผิดไปนิดนึงอะค่ะสิบวิมันน้อยไปอะโมชั่นไมค์เพราะตอนนั้นเราจีบเราเอาเราใช้ตัวเข้าไปจีบเขาไง
ยังไง
เราไม่ได้พูดแค่สิบวิ
อย่างเงี้ย
เราไม่ได้พูดแค่สิบวิแล้วเราจีบติดไง เราใช้เราใช้เวลา
ใช้แรงกายแรงใจ
เป็นคุณหมออยู่นาน ยากนะเธอ
ยากเนอะเพราะเราสนิทกันมากเลยอะ
เออ ยาก คือถ้าไม่ติดตลกอ่ะ มันจะยากไปเลยอ่ะ จะขำ มุมมิบ มุมมิบจะขำ เป็นค่ะ อ๋อ ยังยังยัง ยังยังยัง
ตลกอะ
พอแล้ว มันตลก
ก็ไม่รู้ว่าเธอรู้ตัวหรือเปล่าว่า ตั้งแต่ ตั้งแต่เราอยู่ด้วยกัน พี่มีความสุขมากที่ได้อยู่กับเธอ ก็ อยากให้เธอ อยู่ด้วยนานๆได้ไหมคะ
นี่ ได้ค่ะ
บอกนี่
ได้ค่ะ แต่งค่ะ สะใจแล้วใช่ไหมคะคุณมชม นี่ก็คือประโยคจีบจากเรานะคะ
นี่ก็คือครบ ห้าข้อที่ Motion Mind พิมพ์มานะคะ
ก่อนนอนคืนนี้เราก็มาตอบคำถามก็หวังว่าทุกคนจะฟินกับคำตอบนะคะ เพราะเราก็ฟินเหมือนกันตอนเราตอบ แต่เอาจริงๆป้าคำถามอะอะไรแบบเนี้ยตอนเราอยู่สองคนเราถามกันเองด้วยนะ
อืม
เราคุยเราค่อนข้างคุยกันแบบเยอะมากๆจริงๆอะ
ชอบถามเรื่องความรู้สึก
มันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะนั่งเช็คอาการของกันและกันทั้งคู่แบบเหมือนตรวจสุขภาพอะเดือนหนึ่งครั้งสองครั้งต้องมีเราจะมานั่งคุยแบบ deep talk อะซึ่งมันเพิ่งผ่านมาเมื่อคืนฝาก
อืม
vlog ของพวกเราไว้ด้วยนะคะก็ถ้าทุกคนชื่นชอบอะก็จะมี vlog สอง vlog สามมาให้ดูเรื่อยๆเพราะเราสองคนชอบไปเที่ยวอยู่แล้ว
อืม ใช่
เราก็จะแบบพาทุกคนไปเที่ยวกับเราแล้วก็ถ้ามีทริปที่สองทริปที่สามสัญญาว่าจะ vlog ให้เก่งกว่านี้ใช่
พูดให้เก่ง พูดให้เก่งขึ้น
จริงๆพวกเราพูดเก่งมากแต่ว่าเรายัง vlog ไม่เก่งเพราะว่าเราอาจจะยังไม่ถนัดกับการถือกล้องไปทุกที่ทุกเวลา
ใช่ ใช่
ใช่มันอาจจะแบบยังเขินๆอยู่แล้วก็บางทีก็ไม่รู้จะพูดอะไรกับกล้อง
ยังเขินๆอยู่ ถ้ามีความคิดเห็นอะไรใน ใน ใน vlog นี้ก็พิมพ์คุยกันได้ข้างล่างนะคะ หรือว่าแชร์คุยกัน ที่อื่นก็ได้ใน X ใน ใน ไอ จี อะไรอย่างเงี้ย
ใช
เออก็เดี๋ยวพวกเราจะรออ่านนะคะ
่ ใช่ครับ
ก็ ฝากติดตามผลงานพวกเราเรื่อยๆด้วยหลังจากนี้ก็คง คงจะมีออกงานนู่นนี่นั่นให้ดู
อืม
ไม่ ไม่ปล่อยให้คิดถึงแน่นอน
ใช่ก็รอติดตามนะคะว่าจะมีอะไรอัปเดต
อืม ใช่ครับ
บ้าง ก็ นั่นแหละครับทุกคน
ก็ Good night นะคะ
Good night ค่ะ